สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรนะ Makur Cat Cafe ค่ะ เป็นร้านเป็นคาเฟ่ shop ธรรมดาแต่ว่าเด่นตรงที่มีแมวในร้านเยอะมากเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะ นี่ อันนี้น้องตัวแรกน้องตัวดำ หูเขาน่ารักมากอ่ะโอ้โหมัน หูแบบเป็นน้องบัวเลยทีเดียวเชียว ตรงนั้นก็แมว แมวเต็มเลยอ่ะ มันก็เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ คือแบบ ตอนอัดคลิปแมวหายหมดเลยแมวหายไปไหนวะ ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะ อาจจะมีแมวหายไปไหนก็ไม่รู้ หายไปไหนหมดนะ แมว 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 แมวเต็มไปหมดเลย ก็ไปแล้วนะคะบรรยากาศน่ารักมากยังไงก็มากันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ